กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะฮะอะไร ตัวครับโอเคมาวันนี้เราจะมา สุ่มนี่เลยนี่เลย <laughs> โอเคฮะเราจะมาสุ่ม skin กล่อง skin สูงสุดนะครับสูงสุด ลุ้นรับกล่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ skin นะครับผมได้ skin ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ป้าบนะฮะอันนี้คือเขาการันตีเลยนะ skin epic หรือตาอัญเชิญสูงสุดระดับ miracle โอ้ ultimate ว้าว เอาละฮะเราจะมาเป็นหนูทดลองยาให้กับท่านผู้ชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะฮะเราจะต้องเข้าร้านค้าก่อนนะครับผม แม่นอีหลีนี่ไง แค่เรามาอ่านของที่เราจะได้รับกันนะฮะ เปิดเพื่อลุ้นรับตาอัญเชิญ miracle หรือ ultimate นะครับกล่องร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ skin epic <laughs> ทำไมมึงเขียนร้อยร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ skin epic วะไอสัตว์ ตาอัญเชิญ ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะกล่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ skin epic ทำไมมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ skin epic วะไอ้เหี้ยลางไม่ดีเลยโอเคครับทุกคน วันนี้เราจะมาซื้อเจ้ากล่องนี้ ตอนเจอกันเราซื้อเสร็จปุ๊บได้ skin อะไรเราก็จะไปรีวิว skin ตัวนั้นกันนะฮะทุกคนฟังไม่ผิดนะครับ ไปซื้อดีไหมกดซื้อดีไหมกดแม่งเลยแล้วกัน ปั๊บมาแล้วทุกคนมาแล้วยังไงดีว่าเปิดในกระเป๋าดีไหม เอาแม่งเลยตรงนี้แหละหนึ่งสองสามปุ๊บ โอเคนะฮะก็ได้ skin epic ไอ้ควยแม่งเอ้ย skin epic ไอ้สัตว์ มาดิ skin หนึ่งโอ้โห โอเคทุกคนเราก็อย่าไปซื้อเลยนะครับ เนื่องจากอัตราการออกของมันคือ ศูนย์จุดสิบ นะครับ โอเคแล้วก็ไปรีวิว skin ตัวนี้กันเถอะ ห้าห้าแล้วกันนะ โอ้ยกูเครียดเลยสัตว์กูเครียดเลย รีวิวหนึ่งหนึ่งดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ยจะได้แพ้ไวๆ <laughs> คือแบบว่า แย่จัดเลยนะอันนี้เราจะเอาไปนาตาย่าเป็นหนึ่งหนึ่งนะฮะทุกคน จับไป นาตาย่ากูอยู่ไหน นี่ มันต้อง skin epic อยู่แล้วเปล่าโอ้โหสาดได้ทั้งที เป็นไงล่ะ เท่สุดๆเอา flicker ด้วยฮะเพื่อโชว์ช็อตหล่อเทพ โอ้โหแล้วแม่งเอาไอดีมานะฮะ <laughs> ก็น่าจะรู้สรรพคุณของไอดีอยู่แล้วนะฮะไลท์เอชของดอยเซอร์นะฮะพบกับนาตาย่าแรงเคลียร์อะไรวะ โอ้ยกูเครียดเลยสัตว์ ก็อย่าไปซื้อกันนะครับทุกคน หวยแม่ง แบบว่าไม่มีลุ้นเลยอ่ะเนี่ยเศร้า เรื่องหนึ่งก็ออกของลมมาก่อนเลยนะฮะ แหม ผมก็เป็นคนไม่ค่อยมีดวงกับชาวบ้านเขาอยู่แล้วอันนี้ก็เอ้ย อย่าอย่าพี่รู้พี่รู้พี่เห็นเอ้ยมันกดสติ๊กเกอร์ใส่เราวะทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราจะสู้เขาได้ป่าวะ ดูดิ นี่ดาวกระจายสุดขี้โกงอะ ตุ่มอุ้ย โอ้โหดวนดวน อุ้ยอุ้ยจุกจุก โอ้ยเฮียยังไม่โดนคีบเลย ก็โอกาสชนะของเราก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะฮะ การที่เราจะชนะไอรีได้นะครับมันเป็นอะไรที่ยากนะครับผม แหม จุดจีน skin จุดจีนมันกดอยู่นั่นแหละแต่ติ๊กเกอร์มันเป็นอะไรมากปะ เอ้ยแกโอ้ยแกมันจะเอาผมคาป้อมหรือเปล่าเนี่ย ไม่มี damage เลย เคลียร์ creep ดีกว่าตอนนี้ โอ้ยไอ้ฮานี่ก็ยกแต่กูนะ โอเค มาละของเริ่มมา น่าจะเกมตึงนะ แต่ถ้าผมบอก damage ก็ไม่ตึงหรอกเพราะว่าไอ้นี้มันจะออกกันเวทชิ้นหนึ่ง แล้วมันก็จะกระทืบผม กดทำเหี้ยอะไรเยอะแยะ ก็ล่วงหรอก นี่ โอฟอเรนมานะ เออ อุ้ย ผมก็ไม่ได้เล่นนาตายาช่ำในขนาดนั้นนะฮะ ดู skin มาสิทุกคนมันเป็นสีอลามเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยเบาเบาได้เบานะจ๊ะ ไม่มันกดสติกเกอร์กวนตีนเราอะทุกคน เดี๋ยวจะได้รู้ ว่านาตายาเคลียร์ creep ไวขนาดไหน ถ้าเองจะตีบ้านนะเองต้องตีสดนะจ๊ะ กูคิดอยู่แล้วว่าจะซื้อกล่องเนี้ยมันต้องได้ epic กูก็ไม่เชื่อไงมันไม่เชื่อไงเพราะความที่เราไม่เชื่อนะฮะ เราถึงมาลองนะครับผม แล้วผลที่ได้นะฮะก็คือ จะปาดาวใส่ผมนั่นแหละไอ้เหี้ยนะ เออโดนอีก แล้วมันก็พุ่งมาคอยดู แน่แน่เอ๊ะ อุ้ยอุ้ย ได้เลือดแต่ทำไมเลือดลดล่ะเพื่อนเออมันเกิดอะไรขึ้น อุ้ยอุ้ยเป็นไรล่ะเป็นไรล่ะดุ้งดุ้ง อ้าวฟื้นบาดเด็กครับโอ้โหล่วง เป็นไงนายดูหมิ่น epic เราได้อย่างไร ฮะ <sighs> คิดแล้วกูก็เครียด แม่งเอ้ยทำหน้าโปรไฟล์ซะดูแบบ เออ เพิ่มสัก ศูนย์จุดยี่สิบ ได้ไหม <laughs> อันนี้ ศูนย์จุดสิบ อะ ศูนย์จุดสิบ หรือว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วะ คือถ้า กล่อง skin ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ากูมี skin epic ครบ เอ้ยอย่าอย่าทำบุญอย่าทำบุญ แล้วมันกดสติ๊กเกอร์ใส่เราอีกแล้ววะทุกคน มาดีก็มาดีแลกได้นะแลกได้นะ ออกตัดเลือดก็น่าจะดีนะครับ เราจะได้ตัดน้องไอดีโอเคโอเคมันหัวร้อนมันหัวร้อนทุกคน เล่นหนึ่งหนึ่งก็อย่าหัวร้อนนะครับ <laughs> ต้องใจเย็นเอาไว้ครับ ความเย็นคือทุกสิ่งนะครับ เราต้องเช็ค เอ้ย แน่นแน่ เดี๋ยวผมจะออกอะไรก่อน ดูก่อนสิ เดี๋ยวออก ออกตัดเลือดหน่อยนะ ไม่ได้เวลามันเข้ามาสับเราในป้อมมันจะได้เลื่อนรถ แก อันนี้คือเราอาจจะแพ้มันก็ได้นะครับ โอเค เราต้อง เราต้องเล่นมันใจเย็นนะ ใจร้อนสู้มันไม่ได้นะครับ ปล่อยมันไปตีไปเลยครับป้อมนะ ถ้าโดนก็ตายนะเมื่อกี้นี้ แต่ไม่โดน โดนตัดเลือดก่อนดีกว่า ตัดเลือดกูอยู่ไหน นี่ไง แค่เขาตีป้อมสดเลยนะ เขาเขารู้ว่าคลิปไม่ถึง ไม่ ไม่เข้าป้อมแน่นอนนะฮะ โอเค โดนกูตอดไปหนึ่งสเต็ป ไม่ฉีด เดี๋ยวมันเข้ามาโจแจป้อมเรานะครับ นี่เขาเรียกว่า อุ๊ย อันนี้เราอาจจะตายแล้วก็ได้นะ เอาหลบดาวได้ <laughs> หลบดาวได้ก็รอดนะฮะ โอ้ สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวกด ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เราฆ่าเขาได้แต่เราก็เอาเนี่ยไงออกกันเวทมาละ โอ้โห ไอ้เหี้ยดูมันดิ ดูมัน โอ้ไอ้เหี้ยนี่ เห็นเป็นนาตาย่าแล้วดูมิน โอ้โห กูหยิบฟอร์เรนมานะ มึงไม่ได้เกิด อะไรล่ะ โอ้ไม่ออกกันเวทมาเลยอะ ต้องรีบขึ้น ไอ้นี่ละเจาะละ ไม่งั้นยิงไม่เข้า อะไรแล้ว อะไรแล้ว <laughs> เราอย่าไปหัวร้อนตามที่เขาพิมพ์นะ พวกเขาจงใจยุเรา ครับ เดี๋ยวเขาก็ปาดาวอีกรอบ โอเค เราก็เคลียร์คลิปไปก่อน โอเคครับ คลิปหมด ง่ายนะครับ นี่ออกเจาะก่อนเลยนะ เดี๋ยว ดูนะ ดูดู อ่า ให้ตีเลยเพื่อน ป้อมนี้อาจจะแตกในอีกไม่ช้านะครับ ทู่ยากว่ะเอานาตาย่ามาหนึ่งหนึ่งไหนยยิ่ง late game มันยิ่งเก่งนะไอเลีย โอเค ป้อมแตกแล้ว เราต้อง เปลี่ยนไปเดฟในแทนนะครับ อันนี้เราอาจจะตายแล้วก็ได้นะ โอเค ป้อมยิงไม่เข้า ไอ้เหี้ย ขอบคุณ ว่าแต่นายเนี่ย เฮ้ย มันจบเลยอ่ะ โอเค เหมือนเขาจะให้โอกาสเราอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่เขาตีกันไว้เพื่อกันฉุกเฉินหรือเปล่า มึงจะเอาอะไรมา มึงจะเอาอะไรมากลัวกู ไอ้เหี้ย กูคือไอลีโง่ๆ ไม่เด็ก กูคือ นาตาย่าโง่ๆตัวหนึ่งนะเว้ย เออ เอาได้เจาะเวทแล้วนะ เข้ามาเด็ เอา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 ทำไมแดดหลายทีอย่างนั้นน่ะ โอ้นาย แดดเร็วอย่างนั้นก็ล่วงนะครับ ดูดเลือดไม่ทัน รู้สึกว่าของคิดว่าอันนี้น่าจะช่วยได้ระดับหนึ่ง อยู่ไหน นี่ไง อันติปุ๊บ กดแข็ง ดีปะวะ ออกเกาะ เอ้ย ไม่น่าจะดี เราต้องรีบถอยนะ เขาเกิดละ สู้เขาบ่ได้ โอ้แรงแรง <laughs> แรงนะครับ เราแรงนะฮะ ต่อไปครึ่งหลอดแล้วนะ ฟรีฟรีครึ่งหลอด เขาจะจบป้อมเราแล้วหรือเปล่า โอเค น่าจะมาได้จุกหนึ่งสเต็ปนะฮะ เดี๋ยวแก โอ้โห ไอ้เหี้ย กูนาตาย่านะเว้ย ยืนสู้กับมึงนอกป้อมกูก็แห้งเดตัด ดูเขาว่าจะหัวร้อนนิดนึงนะ เราได้เลือดป้อมเขาเท่าไหร่ละ โอ้ย โดนแล้วน่ะ อุ้ย อุ้ย เอาโดนอีกแล้ว อ้าว โจ๊ก โจ๊กครับ เดี๋ยวมันโดนอีกรอบนึง ฟิกเกอร์ โอ้ ไม่ทันนะเฮีย อุตส่าห์แบบ โชว์สเต็ปหล่อ โอ้ เราแพ้ไปเรียบร้อยนะ อย่าหาทำนะตายาหนึ่งหนึ่ง โอ้โห ดูมันด่าเราสเละเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยกูจะเอาอะไรมาชนะมึงวะไอ้สัส เอาของอะไรดีกันมัน ไอ้นี่ก็ไม่น่า work เอาของป้องกันไหมทุกคน ไม่ดีนะไอ้นี่มันตีทะลุเกาะขาวหรือเปล่ากูลืม ก็น่าจะเป็นนี่แหละแข็งได้สวยก็น่าจะรอดอยู่นะ ดูเหมือนเขาจะปั๊มเรานะฮะตอนนี้ แต่เราก็จะไม่ยอมแพ้จะสู้ให้ถึงที่สุดเอาชิบหายแล้วกู โอ้ชิบหายแล้วกูแหลมนิดเดียวเองเฮ้ย
แม่ต้มพักอะต้องให้น้ำมันเดือดก่อนใช่ไหมแล้วค่อยเอาพักลง นี่มันติไม่ขายไงไม่มีพักกิน
เอาแล้วยืนพิมพ์นะ โอ้โห กำหมัดเลยไอ้เหี้ย คือ เป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างในปากดีนะคนคนนี้ ถ้าหยิบฟอร์เรนมานะไม่อยากจะนึกภาพ ช่างมันครับเราแพ้นะครับเราอย่าอ้างนะครับ คนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดเคยได้ยินไหม เอ้ยแต่นายนะนี่รู้จักรู้จักวิชาเกาะป้อมบ้างเดี๋ยวก็แดนมาเดี๋ยวก็แดนมากูรู้กูรู้ อะไรจะดาวให้โดนก่อนรอบนึงหรือเปล่า นั่นไง แล้วก็ skill ต่อเข้าไปก่อนนะครับ เราสู้เขาบ่ได้
เออมันต้มไม่เป็นต้ม
เอาละฮะ
ต้มแล้วมันขม
เอาไงไง
มันต้องต้มนานขนาดไหนเนี่ยพักปังเนี่ย
อ่าล่วง <laughs> ไอ้เหี้ย โดนอาตยาคิวได้ไงเนี่ย โอเคครับ เราก็เล่นลิ้นกับเขาหน่อยนะนาตยามันสู้ตัวตัวไม่ได้อยู่แล้ว จะได้ป้อมแรกไหม ไม่ได้วะเอาเรื่องวะ เอ้าตึงเฉยไอ้เหี้ยหนึ่งหนึ่งกูนึกว่าห้าห้าปะโท เขาเกิดละถอยก่อน แดด เขาจบป้อมกูได้นานนะแต่ไม่จบนะเนี่ย
นี่เมื่อเช้าเห็นลูกสาวเจ้าใหญ่
ตีเลยป้อมอะจะได้แพ้
ที่แฟนมันมี
แต่คนอย่างผมนะฮะเขาไม่จบเขาให้โอกาสเราเราก็จะสู้ต่อไปอ้าว กูกำลังขี้โม้เลยสัตว์ เกียร์ก็ ไง เอฟเฟกต์ skin epic อย่าไปซุ่มนะทุกคน เฮี้ยเกินเนี่ยกล่องอะไรก็ไม่รู้ แม่งอะ เฮียก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะคลิปนี้ ก็ ไปแล้วเฮียสัตว์อย่าสุ่มเลยเชื่อกู แห้งไปละ